สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มสองได้ทำโครงงานเบาะรองก้นครับ นะโดยในรายวิชาวิทยาการคำนวณ และมีครู และมีครูที่ปรึกษาในโครงงานนี้เป็นครูบุษกรครับ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้หนึ่งกับผมนายสิทธาเพียงนุ่ม
สองกับผมนายชวีสุภาเลขที่สองครับ
ผมนายกิตวัฒน์วงศรีเลขที่สามครับ
ผมนายธีรพัฒน์ปานกัดเลขที่ห้าครับ
ผมนายประวิทย์ พลเทียนเลขที่สิบครับ
แรงบันดาลใจที่เราทำชิ้นงานนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือ เก้าอี้มันมีความแข็งจนเกินไปทำให้เรานั่งนานๆแล้วมันปวดก้นครับ และ เบาะรองก้นตามตลาดก็มีราคาที่สูงครับ เราเลยออกแบบชิ้นงานนี้ขึ้นมาครับ
โดยที่ตัวอย่างผลงานของเราจะเป็นแบบนี้นะครับ และจะมีตัวอย่างที่สมบูรณ์แปะไว้ตรงนี้ครับ เราไปดูวิธีการทำแล้วก็ผลที่ได้จากการทำแล้วก็การที่มีผู้ใช้นำไปใช้และมารีวิวเลยครับ ขอบคุณครับ
ฟังเสียงนี้